คุณผู้ชมคะต้องบอกอย่างนี้ความสวยมันต้องเร็วนะมันเสียเวลามากไม่ได้นะคะผู้ชายคนนี้มาทีไรดิฉันชอบมากโชว์หน้าสดมาพิสูจน์ของตัวเองตลอดเลยดร.เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาคือต้องบอกนะว่าเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นสมบัติส่วนบุคคลที่เราจะต้องสามารถดูแลให้ดีเพื่ออะไรเพื่ออนาคตที่ดีเพื่อรายได้
ค่ะ จริง
เพื่อความสำเร็จ เพื่อความรัก เพื่อความสมหวัง เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีเริ่มต้นแรกเลยอยู่ที่หน้า <laughs> เห็นหน้าตัวเองแล้วตกใจ คือต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์มันมีเยอะนะในท้องตลาด แต่ทำไมผลิตภัณฑ์แบรนด์เดอเอถึงขายดีทำไมผลิตภัณฑ์แบรนด์เดอเอถึงมีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าถ้าหน้าเจอหนักขนาดนี้บางคนบอกว่า โอ๊ยกลับไปแต่งหน้าก่อนดีไหมผมบอกเลยนะ แป้งที่ผมขายดี แป้งที่ผมขายได้ ที่ดังขนาดนี้เพราะว่าผลลัพธ์ชัดเจนมาก ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากและไม่ต้องคิดนาน ถ้าแม่แต่งหน้าไม่เป็นแม่แต่งหน้าไม่เก่งแม่ไม่ค่อยมีเวลาในการแต่งหน้า ไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลตัวเองแม่มาทางนี้จ้ะถ้าทาตบๆกดๆนิดนึงแค่นี้สามารถทำให้หน้าของเราเนียนขึ้นได้ ราศีบังเกิดขึ้นมาเดี๋ยวบัดนั้นเลย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจากนี้ต่อไปขอให้มีแป้งตัวนี้ และแป้งที่ชื่อว่า The A DERAEY เป็นแป้งที่กลบมิดทุกปัญหาต่างๆ บนใบหน้า มีความมันมีความหยาบนใบหน้าผมบอกเลยนะ บางทีก็ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยจะมั่นใจ แต่ถ้าเกิดว่ามีความเนียนบนใบหน้า มีความเนียนบนใบหน้าเป็นยังไง มีความเนียนบนใบหน้าต้องบอกเลยว่าไม่มีกระดาษอะไรมาแปะติดอีกแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกเลยนะ เป็นโปรวันเดียวรอบเดียวครั้งเดียวลดแล้วลดอีกลดเพิ่มอีกคุ้มแล้วคุ้มอีกคุ้มเพิ่มอีก
เออ
ให้เฉพาะวันนี้
ค่ะ
15 กรกฎาคม ต้องบอกว่า Mid Month Sale วันนี้ดรเอมาที่นี่ที่เดียว จัดเต็มให้เลย 23 ชิ้นได้แป้งไปทั้งหมด
ค่ะ
5 ตลับ ตลับดำเน้นปกปิด 3 เติมระหว่างวันอีก 2 รวมเป็น 5 ยังไม่พอหน้าแม่มีฝ้า มีกระมีจุดด่างดำใช่ไหมแม่ วันนี้ดรเอให้เลยกับเซรั่มตัวนี้สูตรลับเฉพาะ
อุ๊ย
7+8 ยกกำลัง 2 มีให้เฉพาะในรายการเท่านั้นช็อปมาเนียก็ทำถึงมาก
ค่ะ
วันนี้มาแซบทูเดย์ทั้งทีไม่ยอมน้อยหน้าใครให้สบู่เซรั่มอีก
โอ้โฮ
10 ก้อนถุงตะข่ายขัดผิวตีโปงอีก 2 ใบ palette แต่งหน้าผู้จ๋าสวยมากมิวจ๋าสวยจริงๆ ทั้งหมด 10 ช่องสีทาตาทาแก้มและทาปาก
ค่ะ
ลิปปาล์มดูแลริมฝีปากอีก 1 แท่งใหญ่โลออนอีก
อื้อฮือ
2 ขวดใครมีกลิ่นแก่มาทางนี้โลออนระงับกลิ่นกายรับไป 2 ขวด และที่สำคัญโทรมาติดโทรมาทาน กระเป๋าใบใหญ่ กระเป๋าใส่เงินแสน กระเป๋าใส่เงินล้าน กระเป๋าใส่เงินรางวัล บอกเลยว่ากระเป๋าใบใหญ่ให้อีก 1 ใบทั้งหมดทั้งมวลราคาเต็ม 7,400 วันนี้ไม่ต้องจ่ายหลายพัน ขอแค่พันเดียว 1,000 บาทจัดส่งฟรี 021143330 021143330 วันนี้วันเดียวรอบเดียวและครั้งเดียวเท่านั้น
โอ้โฮ
ที่คุณจะได้รับความคุ้มค่าแบบจุกๆไป วันที่ 15 1 เดือนมีครั้งเดียว และสำหรับโปรนี้ 1 ปีมีรอบเดียว คุณจะได้รับความคุ้มค่าไปแบบจุกๆ ได้อะไรไปบ้างแม่วันนี้ความคุ้มค่ามากแค่กระเป๋าใบใหญ่ๆ แบบนี้เป็นโปรใหม่ล่าสุดและโปรวันเดียว คุ้มแล้วคุ้มอีกคุ้มเพิ่มอีกคือโปรนี้ ลดแล้วลดอีกลดเพิ่มอีกคือโปรนี้กระเป๋าใบใหญ่มากพรุ่งนี้แม่ใส่เงินล้านไปเลย แม่ต้องการ 3 ล้าน 6 ล้าน 12 ล้าน 30 ล้านแม่ใส่เข้ามา ถ้า 30 ล้านแม่อาจจะต้องซื้อหลายเซตหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องใช้กระเป๋าหลายใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าวัดดวงกันก่อนเลยว่าแม่จะต้องได้แม่จะต้องมีและแม่ต้องสั่งซื้อสำเร็จ จากนี้ไปไปไหนมาไหนไม่ว่าจะเดินไปหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้าน หรือว่าไปบ้านเพื่อนบ้านทุกคนจะต้องชมว่าแม่สวยขึ้น แม่ดูดีขึ้น แม่ดูเด็กขึ้น และแม่ดูเนียนขึ้น ผมบอกเลยนะคุณผู้ชมนะ palette แต่งหน้าวันนี้ที่ให้ไป
สีสวยมาก
คือสีสวยมากและสวยจริง ๆ ให้เฉพาะในรายการอันนี้คือของแถมเพิ่มนะ ต้องบอกเลยว่าทาตา ทาแก้ม และทาปากครบเซ็ตครบสูตรปกติ 1 ตลับหลายร้อย แต่วันนี้คุณผู้ชม 23 ชิ้นจ่ายในราคา 1,000 บาทจัดส่งฟรี เฉลี่ยชิ้นละ 43 บาท มีจริงให้เฉพาะวันนี้ในรายการสดๆ เท่านั้นช็อปมาเนี่ยเขาถึงบอกว่าทำถึงจริง ๆ วันนี้แม่จ๋าถ้าแม่มีปัญหาบนใบหน้า จะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆ แป้งตัวนี้มีส่วนผสมของโสม astaxanthin ผงไข่มุกผงทองคำและผงขมิ้นด้วย วิธีการทาตบๆกดๆนิดหนึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเรามีความมันบนใบหน้าบางทีทำให้เราขาดความมั่นอกมั่นใจนะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งสูตรเติมระหว่างวัน ทั้งสูตรเน้นปกปิด ใช้คู่กันได้เลย 1 ตลับใช้ได้ยาวๆประมาณ 3-4 เดือน วันนี้แม่ได้ไปยังไงก็คุ้มยังไงก็สวยต้องบอกเลยว่าสวยยันปีหน้า ต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่จะสามารถอยู่ติดตัวเราได้ และเป็นมูลค่าเพิ่มให้กับชีวิตได้ คือความสวยความงามและราศีบนใบหน้า ผมบอกเลยนะ ปัจจุบันผมอายุ 53 ปี ปัญหาต่างๆ บนใบหน้ามันเยอะแยะยิ่งเติมเพิ่มเข้าไปอีกอ่ะคุณผู้ชม ถ้าเจอเรื่องราวต่างๆ บนใบหน้าเยอะขนาดนี้บางคนหมดหวังหมดกำลังใจแล้ว แต่วันนี้ดรเอบอกเลยว่าวันนี้แม่ต้องยิ้ม วันนี้แม่ต้องทำได้ และสั่งซื้อให้สำเร็จ 021143330 021143330 บอกทีมงานของผมเลยบอกว่าขอแป้งดรเอเซ็ตสุดคุ้มเซ็ตวันที่ 15 หน่อย รับไปเลย 23 ชิ้น วันนี้คุ้มค่ามากคุ้มค่าจริง ๆ และคุ้มค่าที่สุด ผมบอกเลยนะคุณผู้ชมนะ ช่วงนี้ฝนตก ช่วงนี้แดดออก เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเจอเรื่องราวต่างๆ บนใบหน้าแบบนี้ไปไม่ต้องกลัว ผมบอกเลยว่านี่ ตบให้เห็น ตบให้เห็นว่าหน้าผมยังติดแป้งอยู่ แล้วแป้งยังคงติดหน้า จะเจอฝนจะเจอน้ำจะเจอเรื่องราวดราม่าอะไรยังไงก็ตามหน้าเราจะต้องสวยไว้ก่อน ต้องรับทุกสถานการณ์ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่รับเซตนี้ไปใช้ได้ทุกตัว มีอะไรบ้างแม่แป้งตลับสีดำรับไปเลยทั้งหมด
ค่ะ
3 ตลับตัวนี้เน้นปกปิดนะเป็นแป้งที่มีส่วนผสมของโสมแอสตาแซนทีนผงไข่มุกผงทองคำและผงขมิ้นแต่งหน้าไม่เป็นแต่งหน้าไม่เก่งไม่มีเวลาในการแต่งหน้าตื่นสายมีเวลาน้อยผมบอกเลยว่าเซตนี้เอาอยู่สูตรเติมระหว่างวันคือตลับสีน้ำเงินรับเพิ่มไป palette แต่งหน้า10ช่องสีให้เฉพาะในรายการลิปปาล์มดูแลริมฝีปากให้เฉพาะในรายการและที่สำคัญตัวเซรั่มคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำต่างๆรับไปเลยเซรั่มปกติเนี่ย1ขวดเขามีราคาให้ได้เห็นนะว่าราคาเต็มของเขาคือ 1,590 บาทแต่วันนี้แม่ได้ไปในราคาที่คุ้มค่ามากทั้งเซ็ต23
ค่ะ
ชิ้นจ่าย 1,000 บาทเฉลี่ยชิ้นละ 43 บาทมีอยู่จริงทาหน้าไปเลยทาตอนเช้าและทาก่อนนอนล้างหน้าด้วยสบู่ให้สะอาดนะตามต่อด้วยตัวเซรั่มฝ้ากระจุดด่างดำและความหมองคล้ำคนถามมาเยอะว่าใช้ได้ไหมใช้ไปเลยจ้ะแม่เท่านั้นยังไม่พอถ้าแม่เริ่มมีกลิ่นแก่เริ่มมีกลิ่นตัวเริ่มไม่มั่นใจผมบอกเลยนะโลออนน้ำหอม2ขวดนี้ช่วยเลยและที่สำคัญเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ซ้ำใช้เยอะใช้ต่อเนื่องขายมาแล้วเนี่ยน่าจะ 4-5 ล้านตลับแล้วคนใช้กันทั่วประเทศผลลัพธ์ชัดเจนทำให้การซื้อซ้ำมีอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญคนที่ผมรู้จักและรักที่สุดก็คือคุณแม่ของผมเสื้อสีชมพูคุณแม่อายุ
ค่ะ
84 ปีเต็มเลยเพิ่งผ่านวันเกิด 10 กรกฎาคมครบรอบ 84 ปี 784 คือต้องบอกว่าเดือน 7 อายุ 84 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าวันนี้ต้องได้แม่
แอบใบ้อะไรปะเนี่ย เฮ้ย
021143330 วันนี้กระเป๋าใบใหญ่ๆได้เพิ่มไปด้วยจะใส่เงินล้านใส่ 3 ล้านใส่ 6 ล้าน 30 ล้านเต็มที่ไปเลยอย่าลืมมาแบ่งกันบ้างถ้าได้เยอะหน่อยขอซื้อ 2 เซตไปเลยนะวันนี้คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วนี่คือโปรแห่งความคุ้มค่า Mid Month Sale และนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้มีโอกาสมาในช่วงวันที่
ค่ะ
15 เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า
ค่ะ
23 ชิ้นนี้มีอยู่จริงสแกนลายหน้าจอก็ได้นะ QR code หน้าจอมาได้เลยวันนี้แป้งรับไปทั้งหมด 5 ตลับเซรั่ม 1 ขวดใหญ่สบู่เซรั่มอีก 10 ถุงตะข่ายขัดผิวตีฟองอีก 2 palette แต่งหน้าให้เฉพาะในรายการสวยกันข้ามปีเลย 10 ช่องสีลิปปาล์มดูแลริมฝีปากโลออนน้ำหอมใครมีกลิ่นแก่กลิ่นเหม็นกลิ่นหืนกลิ่นเน่ามาเลยต้องเติมความหอมเพราะว่าเป็นโลออนระงับกลิ่นกายให้ไปเลย 2 ขวดใหญ่ๆและกระเป๋า big size ใส่เงินล้านอีก 1 ใบทั้งหมดทั้งมวล 7,400 ไม่ต้องจ่ายวันนี้ดร.เอให้จ่ายเพียงแค่ 1,000 บาทเน้นย้ำครับ 1,000 บาทจัดส่งฟรี 021143330 021143330 วันนี้มารอบเดียวมาครั้งเดียวและมาวันเดียวนะคุณผู้ชมนะที่จะได้โปรแบบนี้แนะนำโทรสั่งซื้อตอนนี้จะ 1 ชุด 2 ชุด 3 ชุดก็ได้ดูรายการไปด้วยดู ZAAB TODAY ไปด้วยโทรไปด้วยเพราะว่าความสวยหยุดไม่ได้อยู่แล้วผมบอกเลยนะทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นอยู่หน้าจอคุณได้ไปทั้งหมดจ่าย 1,000 บาทจัดส่งฟรี
คุ้มมาก
คุ้มมากคุ้มที่สุดแล้ว
วันนี้ ให้เยอะสุดเลย 23 ชิ้น แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ของแถมก็คือของแถมไปเดียวก็คุ้มแล้วเอา
ใช
คุ้มมากคุ้ม่มากเราได้ใช้ทุกตัว
จริง โอ้
แป้งก็เน้นปกปิดสบู่ก็ล้างหน้าโลออนก็แบบโอ้เซรั่มเลิศมาก <laughs>
เซรั่มมันเลิศ โอ้แถมเซรั่มเฉยเลยวันนี้ตกใจเลยคุณผู้ชม
เลิศมาก
โอ้ยขอบคุณดรเอมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับยินดีครับสั่งให้ทันนะครับสั่งให้ทันนะ
เอาล่ะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาสีสันโซเชียลด้วยกันค่ะ
วันนี้แถม